โอ้ย บรรยากาศเราทีนี้เนาะ โอ้ย ไหน
เรา
อะไรของมันวะ
เออ มันแหลงนี่ชื่อวะ
มันแหลงว่าพรือมึงฟัง
เฮา เฮา เรา เรา นี่ชื่อ เออ
เฮาไอ้ชื่อหลามันคือมันคือคน
เออ ไม่รู้เลย ไม่รู้ เฮาว่าเราไม่รู้
ไอ้ชื่อวะ
เออ นี่กันยืนงงอยู่
ไอ้ตาผมนี่กูตอบไปตั้งสี่ริมเล็กมาดูฟัง
เอ้า เฮ้ย เดินอยู่เลย
หยุด หยุด หยุด
ได้
เหล็กเนี่ยกูถามมึงว่าไปไหน
เราดู
แต่อะไรเราไอ้เลยชื่อเรา
แล้วไปงานสุเหร่าที่ควนสตอเหนือ
งานสุเหร่าควนสตอเหนือ
เออ
เฮ้ย
ไปเลยละนู้น ยังรถไฟอะไรกัน
ยังรถไฟกันแล้ว
เออ โค้งคลักๆ นู้น
เฮ้ย เราไปกันเลยกันนั้นไป
ไปกันนั้น
แคบๆ ไป
มึงเล็กๆ รถ เล็กๆ เล็ก
ไม่ต้องให้กูลงเหรอ
เออ มึงเดินไป เราไปสองคนหลานเรา
แล้วรถ
ขี่ได้ไหมสองคน
รถเจ็บกู เอาลูก เอา ถึงไหนกูล่ะ
มึงเดินไปเลย
เสื่อมแตกเลือด
มึงขึ้นมา
เสื่อมแตกเลือดไหมกูเดิน
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้ผมอยู่กับบ่าวโกพับครับ นี่เลยครับพี่น้อง บ่าวโกพับ ตัวจริงเสียงจริงเนาะ
ครับ
เฮ้ย แล้ววันนี้เราอยู่ไหนนี่
ที่มัสยิดดารุลฮูดา บ้านควนสตอเหนือนี่
ควนสตอเหนือเหรอ
ใช่
แล้วเรามาทำอะไรกันวันนี้
อ๋อ วันนี้เรามางานสุเหร่า
เขาจัดวันไหนลาว
เขาจัดวันเสาร์ที่ 28 นี้นะครับ
วันเสาร์นี้เลยเนาะ
ครับ
เฮ้ย ไม่กี่วันแล้วนี่เนาะ
ใช่
แล้วบ่าวโกพับล่ะคนที่ไหน
เป็นคนทุกที่ครับ
เฮ้ย ไม่ใช่เลย
ที่ไหนล่ะ
บ้านนั้นอยู่เนาะ
โอ้ บ้านนั้นอยู่ควนสตอเหนือนี่เลย
อยู่นี่เนาะ
ใช่
เฮ้ย แล้วปะว่าคิดว่าเป็นคนกรุงเทพฯ เลยปันโด
โอ้ย
เฮ้ย เบอร์หน้าตาแต่ว่าเหมือนคนกรุงเทพฯ ตานู้นหรอ
ไม่เลยอ่ะ
เออ โอ้ แล้วงานสุเหร่านี่เขาจัดมีจุดประสงค์เพื่ออะไร
คือเขาจัดจุดประสงค์ก็คือซ่อมแซมอาคารมัสยิด และก็ไอ้อื่นต่างๆ ครับ
อ๋อ นะครับ เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมอาคารมัสยิดเนาะและก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆ
ครับ
เนาะ
ครับ
แล้วภายในงานเนาะ บ่าวโกพับ เขามีอะไรมาดูบ้างอะ
ภายในงานนั้นก็คือมีกิจกรรมเหมือนกับเด็กอัน ก็คือมันมีนาชีด แล้วก็โต้วาที แล้วก็อะไรประมาณนั้น
ของน้องๆ ตาดีกาเนาะ
ใช่ ของน้องๆ
แล้วก็เห็นว่ามีอาจารย์ด้วย
ใช่
มีอาจารย์ มีผู้รู้นะครับมาบรรยายธรรมด้วยเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็พบคนดังด้วยเห็นว่า
ใช่ นั่นเลย พบคนดังด้วย
นั่นน่ะ
เออ แต่ไม่รู้คนที่ไหนพี่ว่า
เนาะ รอบดึกงั้นเนาะ
ใช่
ประมาณตี 10 กลางคืนนะครับ พบกับทีมงานปะหวาโชว์
ใช่
นี่แหละ บ่าวโกพับก็ขึ้นเวทีด้วยเนาะ เราจะขึ้นไปโชว์กันบนเวทีเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดใครที่ มาอยู่แลนั้น อย่าพลาดนะเนาะ
ใช่
ห้ามพลาด
ห้ามพลาดเลย
ดี แต่วันนั้นเลย คืนนี้เดี๋ยวเราพาไปแลบรรยากาศกันเนาะ
ใช่
ว่าเขามีอะไรมั่ง เขาขายอะไรมั่งพันพรือ
ครับ
เนาะ เขาขายอะไรมั่งนู่น แต่ในงานนู่น
เห็นว่าเขาขายทั้งโรตีก็มี น้ำชาก็มี ของมัสยิดเองนะกันนะครับ
ครับ แล้วก็มีเลย
แล้วก็น่าจะช่วงหัวค่ำจะมีหนมจากขายด้วย
หนมจากไงเลย
จ้า
แล้วว่าไปงานสุเหร่านี่ครับ ไม่ซื้อหนมจากหลบเดินนี่แสดงว่าไปไม่ถึงงานสุเหร่าที
ใช่ ไปไม่ถึงงานสุเหร่าที
ต้องซื้อหนมจากหลบไปฝากคนที่เดินด้วยเนาะ
ใช่
เนาะ แล้วก็ขอเชิญชวนเนาะ
ครับ
ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนเนาะครับ วันเสาร์นี้
ครับ
นะครับ มาร่วมงานมัสยิดนะครับ แล้วก็มาช่วยสมทบทุน มาเดินเที่ยว มาเที่ยวฟรีนะครับ
ครับ
นะครับ
แล้วก็มีอาหารเลี้ยงด้วยครับ
โอ้ อาหารเลี้ยงด้วยเนาะ
ใช่
เออ มีอาหารเลี้ยง
เห็นว่าเขาบอกว่าข้าวมันอาหรับ เห็นว่า
ข้าวมันอาหรับ
ใช่
นี่แล้วนะครับ พี่น้อง ทีเด็ดตื่นใครเดี๋ยวมาอยู่กินที่กัน พันทีเลยเนาะ มันหรอยนักนี่นะครับ ข้าวมันอาหรับเนาะ
ครับ
อย่าลืมครับพี่น้องครับ วันเสาร์นี้
ครับ
ชวนกันครับ
ครับ เจอกันกันนะครับ
ครับผม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ